สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในส่วนของตัว Call of Duty Warzone Mobile กันนั่นเองนะผู้ชมครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันนะว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เพราะว่ามีคนสนใจ Call of Duty Warzone Mobile กันค่อนข้างเยอะครับ แต่จริงๆในส่วนของตัว Call of Duty Warzone Mobile ตอนนี้เขาใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Project Aurora นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับ Project Aurora นะครับผมนะตอนนี้ทางเว็บข่าวเกมของต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าในส่วนของตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับผมจะมีในส่วนของข่าวในวันที่ 15 กันยานะครับในส่วนของตัวรายละเอียดตรงนี้นะครับวันที่ 15 กันยาคืองานอะไรนะครับวันที่ 15 ก็คือในส่วน Call of Duty Next นั่นเองนะผู้ชมครับก็จะเปิดเผยในส่วนของตัว Call of Duty ภาคต่างๆ อะไรทำนองนี้เนาะแล้วก็เห็นว่าจะมี Call of Duty Warzone 2.0 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับงานตัวนี้นะครับผม Call of Duty Next วันที่ 15 กันยานะครับผมแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวเนี่ยครับที่เป็นเขาเรียกอะไร gameplay ที่หลุดมาเนาะน่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันไปบ้างแล้วนะครับตั้งประมาณ 1-2 เดือนได้แล้วนะครับสำหรับ gameplay Call of Duty Warzone Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับนะผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตรงนี้ไปแล้วนะครับนี่ นะใครไม่เห็นนะคือภาพมันค่อนข้างแตกเนาะเหมือนเขาแบบ cap screenshot มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ดูกันประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับวันที่ 15 นะครับหลายๆคนนะครับจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับในส่วนของตัว Warzone Mobile เนาะแล้วก็มีข่าวในส่วนของ Creator นะครับ Content Creator ก็คือพวกยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับเขาได้รับเชิญนะครับผมให้มางานวันที่ 15 กันยานะครับเกี่ยวกับตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับผู้สื่อข่าวหลายคนแล้วก็ Creator หลายคนอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหนึ่งใน Creator นะครับหรือยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับมีติ๊กถูกด้วยนะเขาโพสต์ว่าเขาได้รับเชิญในส่วนของตัวให้ไปรับข่าวสารเกี่ยวกับ Warzone Mobile นะครับในวันที่ 15 กันยานะนี่ก็แปลคร่าวๆนะผมไม่ได้เก่งภาษาอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับข่าวสารพวกนี้ยังไม่ได้รับยืนยันจากตัวทางค่ายผู้พัฒนาแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับแล้วก็รอติดตามวันที่ 15 กันยาอีกทีนึงนะครับผมว่าจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับ Call of Duty Warzone เปิดให้บริการหรือเปิด test หรือมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับรอกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะวันนี้ก็อัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ